ห้ามโง่ สิบข้อห้ามสำคัญที่คนแขวนพระเครื่องทุกคนต้องรู้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ สิบข้อห้ามสำคัญที่คนแขวนพระเครื่องทุกคนต้องรู้ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ความศรัทธาที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ผู้คนของคนไทยอย่างแยกไม่ออกคือ ความเชื่อในเรื่องพระเครื่อง รูปเคารพองค์พระขนาดเล็กที่ชาวพุทธนิยมเช่าบูชา มาแขวนติดตัว เพื่อมุ่งหวัง ในแง่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตามแต่พระพุทธคุณของพระเครื่องที่มีไว้ครอบครอง พระเครื่องทุกองค์ได้ผ่านพิธี ปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ ทำให้พระเครื่องมีความศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธานุภาพ ปกป้องคุ้มภัย อำนวยโชคลาภ คนไทยส่วนใหญ่จะแขวนพระเครื่องติดตัวกัน แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ถึงข้อปฏิบัติในการแขวนพระเครื่องที่ถูกต้องตามหลักวิชา วันนี้ขอเสนอบทความ ข้อห้ามคนแขวนพระ ที่ทุกท่านควรรู้ หนึ่ง อย่าใส่พระไปทำความชั่วทุกชนิด การแขวนพระเป็นการเตือนสติให้เรา พึงทำความดีละเว้นความชั่ว ใจของคนที่ทำคุณความดีจะเบาเบิกบาน เป็นความสุขอันละเอียด ซึ่งเป็นรากฐานของการสั่งสมบุญ ผิดกับคนที่ทำชั่ว จิตใจจะเศร้าหมอง ไม่เบิกบาน พระไม่ปกป้องคุ้มครอง ไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้คนทำชั่ว ไม่ผิดศีลธรรม ทั้งปวง ถึงแม้พระเครื่องจะศักดิ์สิทธิ์เพียงใด แต่ผู้แขวนพระชอบสร้างบาปอกุศล ความเสื่อมแห่งจิตใจย่อมเกิดขึ้นกับผู้นั้น ทำให้ไม่สามารถโน้มเอาพลังพุทธานุภาพอันบริสุทธิ์มาใช้ดูแลรักษาตนเองได้เลย สอง ห้ามด่าพ่อแม่ว่าร้ายบุพการี พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก คือผู้กำเนิดชีวิตแก่เรา ผู้ที่ทำความดี เลี้ยงดูบูชาพ่อแม่ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตรงกันข้ามกับคนที่ด่าพ่อแม่ ให้ท่านช้ำใจ จนลืมไปว่า คนที่เรากำลังเถียงหรือด่านั้น เป็นคนที่อุ้มท้องเรามา อย่างลำบาก เฝ้าอุตส่าห์เลี้ยงดูป้อนข้าว ป้อนน้ำ จนเราเติบโตขึ้น พ่อแม่มีบุญคุณ ครอบฟ้า ไม่มีประมาณ หลวงปู่ดูวัดสแกน ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ลูกที่มีความเคารพกตัญญูต่อพ่อแม่บังเกิดเกล้า กรรมดีจะส่งผลมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ตรงข้าม ผู้ใดอกตัญญูต่อบิดามารดา กรรมชั่วนั้นจะตามสนอง เพราะไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมไปได้ อยู่ที่ว่าเวลาจะช้าหรือเร็วเท่านั้น โบราณถึงเตือนไว้ว่า คนที่ด่าพ่อแม่ทำอะไรก็ไม่เจริญ ตายไปต้องไปเกิดเป็นเปรต ปากเท่ารูเข็ม ต้องทรมานแสนสาหัส วิบากกรรมคนด่าพ่อแม่ สาม ห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน เรื่องราวของการนอกใจมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งเรื่องสามีไปมีเมียน้อย แอบไปมีกิ๊ก หรือการแอบเลี้ยงเด็กสาวที่เป็นข่าวให้เห็นตามสื่อกันอยู่ ในสังคมก็เห็นกันจนรู้สึกชินชากันไปเสียแล้ว นอกจากนั้น การประพฤติผิดในกามยังถือว่าเป็นการผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง การกระทำผิดนี้เป็นการกระทำผิดศีลข้อที่สาม การประพฤติผิดในกาม หรือการล่วงประเวณี อันเป็นการกระทำหยาบช้า การทำผิดลูกผิดเมียเขา เป็นการกระทำที่สังคมไม่ยอมรับ เป็นศีลข้อที่ไม่ควรละเมิดสำหรับการแขวนพระเครื่อง คนส่วนมากมักจะนึกถึงการประพฤติผิดในกาม หรือการล่วงประเวณี อันเป็นการกระทำลามก ซึ่งบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียน ผู้ที่กระทำจึงต้องมีพฤติกรรมที่ปิดบังและซ่อนเร้น สี่ ห้ามวางพระในที่ไม่สมควร การวางพระไม่ควรวางในที่ไม่สมควร เช่น ในห้องน้ำ ไว้บนหิ้งที่อยู่ใต้บันได หรือห้องใต้บันได หรือวางในลักษณะที่แสดงถึงการไม่เคารพต่อพระรัตนตรัย การถอดพระเครื่องที่เราห้อยติดตัวนั้น ควรวางไว้ที่สูง หรือแขวนเอาไว้ที่ที่เหมาะสม ห้า ห้ามใส่พระไปในสถานที่อโคจร สถานที่อโคจร ตามตำราท่านว่า สถานที่อันไม่ควรเข้าไป จะทำให้เป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ ทำให้อกุศลธรรมเจริญขึ้น เช่น ที่อยู่ของหญิงแพทย์สยา หญิงขายบริการทางเพศ หญิงม่าย สาวทื้อ ภิกษุณี บัณเดาะ กะเทย โรงมหรสพ โรงสุรา เป็นต้น หญิงแพทย์สยา แปลง่ายๆคือ ซ่อง อาบอบนวด สถานบริการทางเพศ บ่อนการพนัน ร้านเหล้า ผับ บาร์ หากจะกินเหล้า ควรถอดพระออกจากคอเสียก่อน หก เมื่อมีกิจกรรมทางเพศใดๆ ต้องถอดพระออกจากคอเสียก่อน การประกอบกิจทางเพศ เป็นกามกิจของปุถุชน คนยังมีกิเลส ไม่ควรห้อยพระไว้ที่คอ ควรถอดพระเครื่อง และวางไว้ในที่ที่เหมาะสม พระบางรูปได้สั่งห้ามไว้ก็มี เช่น พ่อท่านเจิม วัดหอยราก ท่านสั่งว่า ห้ามเสพสังวาสกับสตรีขณะที่แขวนพระอยู่ที่คอ เจ็ด ห้ามนำพระเครื่องไปลองของ มีคำกล่าวของนักเล่นพระโบราณ ท่านกล่าวไว้ว่า ของดีไม่ต้องลอง การลองเครื่องราง หรือพระเครื่องที่ครอบครองอยู่ไปลอง เช่น ห้อยพระแล้ว เอาปืนยิง เอามีดดาบฟัน ถือเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์ เคยมีคนนำเอาไก่หรือปลาช่อน แล้วเอาพระเครื่องใส่ปากมันไว้ แล้วเอาปืนยิง เอาดาบฟัน เพื่อลองดูว่าพระเหนียวหรือไม่เหนียว การทำแบบนี้ไม่สมควร ถือว่าเป็นการทรมานสัตว์ หากสัตว์ตายก็จะผิดศีลข้อที่หนึ่ง บาปกรรมเข้าไปอีก แปด ห้ามลอดใต้กระโปรง ผ้าถุง หรือราวตากผ้า การแขวนพระเครื่องเป็นการเตือนสติให้ระลึกทุกอิริยาบถ ให้มีสติไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน การเดินไม่ระวังอาจไปลอดเอาราวตากผ้าเข้าก็ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง โดยเฉพาะ ราวตากผ้าถุง ผ้าสรง ระวังอย่าไปลอด เก้า ห้ามพกพระไว้ต่ำกว่าเอว เนื่องจากพระเป็นของสูง หากเราไม่แขวนบนคอ ควรเหน็บที่คอเสื้อ หรือใส่ไว้บนกระเป๋าเสื้อ หรือใส่ไว้ในกระเป๋าถือ แต่ไม่ควรใส่ไว้ที่ต่ำกว่าเอว เช่น ในกระเป๋ากางเกง กระเป๋ากระโปรง หรือห้อยไว้ที่หูกางเกง สิบ ห้ามดูถูก หรือปรามาสพุทธคุณของพระเครื่อง เมื่อเราแขวนพระเครื่องแล้ว เราควรผูกสมัครรักใคร่ มีความเคารพ กราบไหว้ พระของเรา เราต้องมั่นใจในพระของเรา อาจารย์ที่เราเคารพนับถือ เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งคือ อย่าดูถูก หรือปรามาสพุทธคุณของพระเครื่อง อย่าฝ่าฝืนคำห้ามของครูบาอาจารย์ที่สร้างพระ บางท่านมีข้อห้ามไว้ในแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน ถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธา อย่าแขวนพระ เพราะไม่มีประโยชน์อันใดเลย เหมือนเอาก้อนหินมาแขวนคอเล่น ไม่ควรพูดดูถูก สบประมาท ดูแคลน พระที่เราแขวน สิ่งที่ควรทำประจำสำหรับคนแขวนพระเครื่อง หนึ่ง ก่อนเอาพระคล้องคอ ให้สวดมนต์ก่อน การที่เราจะนำพระขึ้นคล้องคอ ในแต่ละวัน เราต้องไหว้พระของเราก่อนเป็นอันดับแรก ตามด้วยการสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นคาถาที่พระอาจารย์ท่านให้ และได้บอกเรามา หากไม่รู้ก็ให้สวดนะโมสามจบ และให้นึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นมัสการพระรัตนตรัย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวดสามจบ บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ สอง ควรตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อเราสวดมนต์แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐาน ให้พระท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ท่านบันดาลโชคลาภ หรือต้องการจะขออะไรจากท่านในสิ่งที่เป็นกุศล ให้เราอธิษฐานขอพรท่านในตอนนี้ได้เลย สาม ให้นึกถึงพระไว้ตลอดเวลา ระหว่างวันที่เราแขวนพระ ให้เรานึกถึงองค์พระของเราไว้ในจิตใจตลอดเวลา เมื่อเรานึกถึงท่าน ท่านก็จะนึกถึงเรา ท่านจะคอยคุ้มครอง รักษาเรา ให้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ให้เราทำอะไรก็สำเร็จ สี่ หมั่นทำบุญทำกุศล เราควรรักษาศีลห้าไว้เป็นประจำ หมั่นทำบุญทำทาน เพราะคนทำบุญ บุญย่อมส่งผลดี ชีวิตไม่ตกต่ำ ห้า นั่งสมาธิ ก่อนนอนให้สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิโดยกำหนดองค์พระที่เราแขวนประจำ ให้น้อมนำท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา แล้วตามด้วยแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ ด้วยบทแผ่เมตตาตามนี้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด เรารู้ถึงข้อห้ามของคนแขวนพระ รู้ถึงข้อปฏิบัติที่ดีของคนแขวนพระ แต่ยังมีข้อปลีกย่อยอีก พระเครื่องของแต่ละวัดอาจมีข้อห้ามเพิ่มเติม เป็นของเฉพาะตัว เราจะแขวนพระของพระเกจิองค์ไหน ควรศึกษาข้อปฏิบัติเอาไว้ด้วย เพื่อความเข้มขลังของพระที่เรานำมาแขวนบูชากัน และพึงระลึกไว้เสมอว่า พระเครื่องที่ผ่านการปลุกเสกด้วยพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีวันเสื่อม แต่ที่เกิดเหตุไม่ดีกับผู้แขวน นั่นส่วนใหญ่จะเกิดจากวิบากกรรม ตัดรอน และประจวบกับกำลังบุญต่ำ และถ้าผู้ที่แขวนพระละเมิดข้อห้ามตามข้างบน ก็ยิ่งจะส่งผลไม่ดีต่อการกระทำผิด ดังนั้นวันนี้ท่านได้รู้ถึงข้อปฏิบัติแล้ว ให้ท่านตั้งใจบูชา อาราธนา พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ให้ท่านได้คุ้มครอง รักษา อะไรที่ผิดพลาดไปแล้ว จำไว้เป็นบทเรียน สอนใจ แล้วไม่ทำอีก พระท่านก็จะคุ้มครอง ส่งเสริมให้ท่านได้สมดังใจปรารถนาในทุกสิ่ง ขอขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาข้อมูล และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน วันนี้เราได้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะ ให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ